พี่น้องหัวแค่แบบดังเดิมแบบนี้พี่น้องเอ้ยยังเห็นอยู่บ่าทางพังไทยยังมีอยู่บ่เนาะพี่น้องอหรือว่าเกี้ยงหายเิดแล้วอะเนาะพี่น้องจือจำกันได้อยู่บ่าทางเขา้านเรื่อนซานของทางพอตุ พี่น้องเอ,เอ้ยเอ้พี่น้องเอ้ย,ยเอา้าเนาะประตู้เพิ่นเห็นแล้ววา่าสิเข้าจอบเบิ่งอ๋อผู้พี่น้องไงเสียงตื่นเต้นแในทั้งนั้นเนาะแสดงวันไหวอยู่เอา้าพี่น้องมื้อนี้เนาะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะกันเบดิดตุกผูสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบเจอกันอีกคือเก่ามือน,นี้ว่าสิเข่ามาซุ่มมาแอบมาเบิง้งเพิ่นสิพอรอดรักกันอยู่แบบใดว่าชั้นเนาะเพิ่นเห็นก้อนโว้ยพี่น้องเอ้ยเออโอ้ยว่าสิมาจอบซ่องเบิ้งบ่เพิ่นเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะสองเท่าว,ว่าชั้นเนาะเนี่ย <c oughs> มาหลักจอบเบิง้งเพิ่นเห็นก้อนซ้ำบาดนี่ฮ่าเถอะพี่น้องเอ้ยเนาะ ตกมายามนี่ผลละปลูกแล้วบาดท,ที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะหมากคงหมากเขียบหมากน้อยนาเนาะพักนางตงุงนางตูสมัมภปีพี่น้องเอ้ยพักหมากต้นสรลงศลีหมากลงห<อ>มากเลยนะ <S <S พี่น้องเอ <นะ S 1> ้ยเน,ะนาะใช้ใช้ขึได้ยินแต่เสียงเนาะ อยโดยๆๆเอามานั่งรถแม่นั่งนั่งรถนันั่งนั่งอนั่งอยู่ศาสตร์เด้อเออเอมาดินน้ํามาดินน้ํามื้อนี้ดินน้เพิ่นมาดินน้เออไสออกมาเบิ่งอยู่ออกมาออกมาทอนบ้านแกงเ็ดพี่น้องก็จักหน่ยหยังลึบบ่แล้วเเฮือนก็ได้เนาะบ่มีฮอดเลขเฮือน สเบื้องหันมาดนีพี่น้องไงเนาะมานั่งมานั่งพี่นั่งสาสตพี่นั่งรถนั่งรถเออเออเอเอาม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 สบายดีสบายดีสบายดีหอดูใหมันหลดเลยเดีอวดียเวเดีดกนยย คิดเลยเอ่อชื่อหอดนี่จื่อจือได้อยู่บ่จื่อชื่อได้อยู่บ่อชื่ออ่าชื่อเฮานี่แล้วชื่อแล้วจะก็ชื่อ่าชื่อจะได้ชื่อแล้วชื่อแล้วชื่มาให้ถามข่อยนี่อืมชื่อเสียงได้อยู่บ่เสียงท่อมแม่เสียงท่จันเออโอ้ยเบึ่งกันเลยชื่อแต่ว่าเสียงทองเพิ่นเนาะอันนี้ว่าจันเด้อ จะยืนจะทำด้วยจะไจะยืนขอบไมาพัดมามาลอกขอบเห็นเหนหักจะรู้เป็นสายัจะเป็นโชกเลยรัวจะรัวเรัวจะทำลูกลูกลูกครอบครัวเลยรอวจะมันเลยถูกพี่น้องไงมาคือให้คือให้พรนเทมากระไร ยังพันได้มาเอายังม่ให้เอาพรอนก่อนแล้วอยากคว่หักบ่ายนี้าคนนิดยเนี่นี่เยได้ได้มาเลยิพ่อนเิเป็นไปี่ใดไปี่ใดขอน้ำเบสเดอร์บอเบสดอเบสเอกินขอนจเสากินนไปเลยีนังแหงเยเินว้าตํ้ให้มันกินกับินกิขอนาเต่าอะไรอย่าไกินขอนใจเ้าพู ใช่หมย่นอ่มอดน่อจะใช้มันอ่อนหมูย่าหันอ้อนโอ้อยากกินลาบบุพ่อสามือชุ่อยกินน่นันสามือลาบเลยท อุ I vo, I vo so I mean, ่นน้าเมียนมาช่องบวงแล้วจำน้าจำหน้ามันจำอย่าอเลยอุ่นมาอีกจำเนจำทำวยมาพอเป็นเจ้ามาพอคอยใด้นเจ้าขุนสวรรค์เ้าขุนย่าบิกเงินด้เจ้าจุกนรกมาเลยบ้างเลิบุญเลยยันบุญเขาทองหาโยพังก้อนเด้อบ้านี้พังก้อนบ้านี้พี่น้องเนาะมื้อนี้กัลูก มีโอกาสมาเยี่ยมมายามอีกรอบนึ่งนพอเนอฟดีมีทางเมผู้เก้าชื่อชื่อเพิ่นได้อยู่ว่าเมที่เอินชื่อเพิ่นได้เลยนะม่อนบอแเม่นมันกำลักน้อยเม่น้อยก็พอม่อนเพิ่นจดชื่อพี่เราเลาจดชื่อซื่อม่อนบอกเรา เลงไม่รกโลลงได้โลมย่นะซื้อเม่น้อยพ่อนะซื้อพอมอนเ้อออเพิ่นผาความคีดหอดกิดถึงมหามือนี่เพิ่นมาเปนเอให้มันเลอมาเลยเจ้าหันชาตนี้ให้เจ้าขึ้นสวรรค์สัตว์าเลยเลยเอออย่ามาตกมรลเเจ้าทานคนถูก ຫັນບໍ່ຍາກຫັນເຈົ້າຂຶ້ນລອດອູ້ເດົາບໍ່ລືມໂຫຍຊາທຸກພີ່ນ້ອງເນາະເຫັນເຫັນຢູ່ບໍ່ເຫັນເຮົາເຫັນຢູ່ບໍ່ນີ້ເຮົາເຜູ້ເຫັນຢບໍຫຜູ້ທປເງົາບ สิพาลูกพาเมียมานี่สิเห็นอยู่บ่สบายนี่บักมาแล้วมากมากเลยมักเลยเลยความเบาความเบาลูกหลานคอแล้วก็เป็นอืมชื่อชื่ออยู่บ่ชื่อเมียอันเมียลูกชื่อว่าจังไรชื่อราชมือเอ้าชื่อกว่าฮอดชื่ออันเบาจันอีกบาทเออเพิ่มยเออเพิ่เพิ่นมานล้อยู่มือนี้เพิ่นเตรียมเข้าเตรียมของอยู่รถพูก มาเฮือรัวรัวมาเป็นดูกกับมานั่มือนี่นั่งท่าอยู่นี่เด้อนั่งหลังนั่งขาอยู่นี่เดี๋ยวสิมาไม่เป็นลูกมาเลยมอมน้อยไดันแมนบ่มอมน้อยกับมามือนี่ซม้อน่องเชื่อเชื่องเชื่อลินเชื่ลินเออพากันนั่ง่าแป๊บหนึ่งเด้อเสร็จ้อเอะมือนี้เอามี ดูเมียมาน้ำได้ก็เอาเข่าของมาน้ำอ่าน้ำนจิน้ำใจจากเนอมน้อยนหูบ้าวว่ะจบ่มจ่มอ้้วโอายยโอ้ยอยโ่าย้อ้ยอย้อ้ย้อ้ยอ้อ้ยอ้ย้้อ้ยเ้ยโอ้อ่ยโ้ยนอ้ยโอ้อ้้่อ้อ้ออยยอยยอย เดี <S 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 ๋ยวดยโอเคเดี <S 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 ๋ยวลูกไปเอาเข่าคลองก่อนสัเด้อโดยอ่ะพี่น้องเอ้เนาะถอยรถเข้ามากับมาโบฮอดค่าต้นมะม่วงต้นนี้พี่น้องเอ้ไอ้บุษันเนาะต้นมะม่วงอยู่กลางข้างเ็ดต่ำยางอยู่บาดที่นี่พี่น้องเอ้เนาะใสใสใสเนาะมาเบิ่งก่อนทางพี่พี่น้องดูกเมียมานั่พี่น้องเอ้ยมื่อนี้เนาะ เออทางผู้ตู้เพิ่นว่าจมหาอยู่ว่าซั่นกองเอื้องเถิงอยู่นี่บ่ลูกแทกเนี่ยเตรียมตัวสิไปซ้นพี่น้องยดีทุกจ้าอยู่ลูกาน้องเอน้องตําเพิ่นมานําพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะไคนไปบ่แม่นคนแล้วรถมันบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยเออไปซั่นเนาะเอออยู่เดี๋ยวมาเอาอีกอึ๊บ Chức chuck, chỗ Thôi chỗ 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 nó chỗ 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 kha chỗ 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 Nó chỗ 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 Nó chỗ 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 อาผู้พี่น้องเอ้ยเอเอาไว้หันก่อนเดี๋ยวพ่อสิเลี้ยงเบิ่งเนาะต้องทับมามจึกจักอ้าวอ้าเนาะเดี๋ยวเลี้ยงเขาเลี้ยงของให้พ่อตู้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ไข่เนาะขนมพี่น้องเอ้ยเนาะ เป่ากระพาราบรางมันด้วยโอ้ยพี่น้องเยช่องชามือเออเออนี่ลองตั้งบางก่อนพี่น้องเลยนี่ เปิดท่านข้าเลยมือนีก้ก็ได้เนาะท่านค่าน้อยเอาเอาเดี๋ยวยังบบวดพี่น้องไปเอาอีกกล้่นเด้อโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วมาหดประตูเพกันเละเฮ้ยมึงกันเด้อฮึบจึกจัก อืมอาท้อทนี่เนาะนี่พี่น้องเลยเอาไข่ปลากระป๋องกันโอ้กินเป็นเดือนกระโบบัดพี่น้องเลย <c oughs> เออฮึบอาท้สามสี่ลบกระโบบัดพี่น้องเลยมามาในี้พี่น้องเนาะฮึบอ้าโท้ <c oughs> อ เดี๋ยวเด้ออธิบายบอกเพื่อนก้อนบานนี่แอ้มีตู้เพคนคือสีจักอยู่ดอกเนาะถุงสีแดงนี่สีชมพูนี่เป็นเข่าเจ้าเด้อแม่แอ้มันหุงเงาตัวนี้สองซีเนาะแอ้มตัวนี้เป็นข้าวเหนียวอันนี้สองสอบนี่พี่น้องเลยเนาะอ้โหเอา เดี๋ยวเมื่อนี้มีของมักมาให้คือเก่านี่หอมกินผักนางเลิอดกุ่มกมอยู่ลาบสิบยื่บ่เวหาหมื่นยันน้ามาอยู่เลยบ่ก็จาซื้อให้คือต้สาม่ บบบ่่มของดีมีหน่อยเนาะนดนโดนเถื่อนหนึ่งผมจริงเมยเพิ่นให้ซื้อปลาเผาพี่น้องไงมันมันบดเนาะอาจารย์ได้ซื้อหมักไม้หมักไม้มาให้นี่หมักแอปเปิลกินได้อยู่บ่เออนี่พี่น้องไงเพิ่นบุคอยเห็นได้เนาะ แล้วบอคอยเห็นหุ่งแล้วอันมีแต่ทางมีตู้เพิ่นเนาะมีแต่ทางมีตู้เพิ่นเห็ดอยู่เห็ดกินให้น้องแม่มีแต่เจ้าบ่แม่หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำให้เพิ่นเพิ่นละอือผูกหม้อยังเสาร์ดจุดจวดอยู่ัเขาแรงวุ้งเข่าเนาะกลมเข่าแกกินเบื้องเอาโอ้บางคนจะเอาข้าวจานที่วรหนึ่งแหละสิบจนเลนึ่งหนึ่งจุดหนวดเอา หลวงมีหมอกีพี่น้องเอ้ยเนาะเอาดีมากขพระีแล้วนี่น้องเอ้ยบาทนี้เนาะตัดภาพมาบาทนี้เต็มอยู่ของอยู่ของกินเดี๋ยวลูกสีบอกเด้อบ่มี่อย่างเน่มาให้มือนีเด้อพ่อเด้อพ่อเพิ่นบ่เห็นเด้พี่น้องเอลยอ่าบอกจะหมื่เอออย่างแรกเลยพ่อเด้อพังเด้ออ่าปลากระป๋องสามเพคเนาะหรือว่าสามสิบปอง เด้อกากระป๋อง30ป๋องแล้วก็มี2แก๊สอ่าหกชิปซอง,อองป้าตกเพี่ <c oughs> งพอนเลยแล้วก็น้ำมันพืช2พี่น้องเลยแล้วก็น้ำปลาลาปลาแหลกสองกัมิกกี้ต้มกินกับอ่าเข่าหุง2แล้วก็น้ำปลากับสพี่น้องเลยนี่เนาะ วัดดับบมาซื้อมาให้รอบก่อนพออันโอวันตินโอวันตินก็กาแฟเออนี่พี่แดงเลยเอาไว้ต้มกินตอนเช้าเด้อเออเนาะแล้วก็เป็งนัวสองพี่แดงแล้วก็เกลือกับสองเนาะน้ำตาลกับสองขนมกับสองไข่กับสองเตะ พ่นวารุษรถโอ้ยกันเลยเออเข่าพอดีหกกรสอบพี่น้องเลยเนาะเมื่อนี้นี่ก็มามออให้เออทางประตูก็ไม่ตู้คือเกา่มขอบ่อยเข็นไประเงา้ยมที่ยังอยู่ไม่ใช่ยง้จะไปมีจบเแล่วงหรอไปไหนเรา เ้าแล้วให้ลูกเด็กๆลูกครับลูกแก่ลูกวันเด้อนเยอะลูกเออแล้วมันเยอะมันเยอะใช่ทุกเดือนเอาเนาะนี่ก็เป็นของทางเม่เนาะพี่น้องเไยเนาะกับพ่อมอนเพิ่นอยู่พังไทยเด้อพ่อเด้ออ่าเพิ่นฝากมาให้ทางพ่อกับเมมื่อน <oon> ี้พี่น้องไงช่วยให้พ่อเนาะให้พรทางเม่เพิ่นเน่ให้พรของ ของท่านเสีก่อนเดี๋ยวจังให้พอนเอียงเพิ่งพอเห็ดคือเก่าแล้วเนาะเก่าเพิ่งแล้วเอาไปถ่ายนีปก่อนเนาะโดยปัจัจปัจใยให้เพื่อนก่อนปัดใจเพาะปีใหม่โดยมาเลยเออก่นุ่งน้อยเครื่องลมหัดผูใช้เอ์เอาเอาออกมากระเบิดเอาเี๋เพื่อนเพื่อนท่พอได้ติดมันกระเบิดเด้ยเพื่อนโอเคเลยบาทนี้ เออไม่รับเลยเรืเครื่องผักเครื่องมันยังบุญจั์แล้วทั้งเมื่อเพลนมามอบให้บูขคาวเรื่องเออทั้งกระโมนน้อยให้พังพอนเร้่องพูขาเว่าเยอะด้วเด้อไอเจ้ามันจะยืน้ะมอนเยอะน้อยเ้อยเด้อเอสาวตเรื่อง้าบ้าท่านไหนเป็นปักใจบรจากความสมานงมงศ์้าวบ้านท่านนา Bên chất ta ca ca ra ma thọ thân Mô sa na sâu cằn, trang trang cao nì Khoai mê muốn cầm cố sốt năm nhu xuân, hai châu thường hàng hoàng Mình ban quảng hàng châu bạch Mên châu nhục dạng này Bảy thi sang đầy có xúm thấy, Đang hào thèn tràn Cố sốt thân cao nì Bí muốn hướng sông Sốm bác sống mắt ngùng Mà nổ chào cố sốt nèo

quê bọn đi sớm cháy mất thức trang là và hàng, thêm hàng mình là bà hàng riêng hàng mà nàng ngon á, y, bên bay, bên bên đợi, Trên trên nó thì cháu bộ chắc bắt cháy. Có giấm ý bên bây biệt bến tuần trò. Hãy cho giúp cháy nửa em cư chân bếp cho mà cầm nó mất nữa. Đốc đòi ơi! Hãy cho giúp ừ nửa em cho anh bà. กบปรนนาณเจ้าจะไปความเีพรหมเจ้าไดคว้มไั่ไหมเจ้ามีเดือเจ้าให้พ่อให้ไปนใหยาลูก้าห้คอยเิ้นทุกายประมาณท่านจะดูมันเดือดูเลยลูกน้อยเ้ยมาให้บ่มาเดือดเจ้าให้มันเจ้ายินเด้อรับฉชนี้ขึ้นเมืองสวนหรือบ่ะบากบนโลกบนยังยังเจ้าได้ทัดไปหมดเลย มันยูมันยูมันยูล่ะโดยสักพี่น้องไอ้มวนจอยไปเอามีพรปีใหม่อีกบ่หนิอ๋อเปไปไปอ่ะเอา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 จักบาทซะเอาเอาพรปีใหม่บางโย่พี่น้องไงมันอยากคนฮอดในเมือนี้เนาะเออมับาเอาบ่พรปีใหม่ก็ให้บ่ให้คือการบ่พรปีใหม่ก็มีบ่ รุณมามีบ่พอมเแหลมเอาอาเป็นมาเนี่เออคนเลิกเป็นงานเรื่อกสื่เขา้เป็นระบสูงสุดขนาดขอทันนวียำนาดกว้างท่าโจกจุกชักกวันูุงจะมั่ยังมงเบียดท่านท่านมีผู้ยามีผู้เสียีวเสียดินทาท่านมีปัญญาเฉลียวฉลดรู้ืุกภนรกิจ ขอใเห็นเ่นใจโมม่ยอมอยู่ลูกูมิใช่ย่ำจะไปมีโชคยกบ้านอยู่ท้งอานลงลายบริวารลงล่พมือนันนื่นเช้าเงินพันนอนพันเช้าแด้เงินล้านง่ายออกจากบ้านจะจบคนเงินคืนบาเด้อให้เชนอนา้ำแห่งอนารเติุพามล้ำเส้นนด้นนิ่โทระเทศให้มนน้ำเกิดโตข้าไปเป็นข้ามีผู้สักระบผู้ชาทุกวันจะกัน หากจำได้ชวรเวลาููสางของเมืองหากมีสบาย่องหึงเศร้าโเท่าโชครับเขารร้รังมาทั้งบุขาแต่วนเสงช่างมามีผู้งัวงัวควายทั้งตาฉีมีได้สุดสัจนับััิหรวนอะไรเข้ามาหลืออัจจะล้วนก็เงินจะคำบุญจันเรือมอมแล้วจะมีอาจจะล้วนก็ล้วนจะคำบุญก็จะมาจะล้วน ไอ้รวยเลยรวยก็แกไปแล้วไปเลยขอบาปมาไปเลยาบ้านเบียดลงเนอใหาเจ้าลวยเลยลูกค้าให้บ้านมึงพองแม่ลงเนอเจ้าคนละมันเลยพี่น้องไงเนาะดูดูเลยเนาะเอาพี่น้องไงก็ได้ครับพุ่งนะพรจากประตู้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะปัจจัยนี่ก็ต้องขอบขมุกขอบใจขอบุญคุณไปหทาง เม่น้อยกับพรอมอนพี่น้องไงนอที่เพิ่นโบเคยปะโบเคยทิมทางเมตู้เพิ่นกับพรตู้เนาะทรงจุนเจือตลอดบ่ให้ขาดพี่น้องไงนาะมื้อนี้กับบอจันมาเป็นสพันธ์บุญให้ทา้งเนเพิ่นอีกคือเก่าพี่น้องไงมาฮอดนี่กัเวลาเวล่าเบิดบาดนี่เออบ่มาเออว่าวางรูปบ้านมานเลยหมู่ซส่ย อยากลยหนูอ่อเปเงินเิเบิกบุเมื่อยากมูซื้อเป็นเงเงินเปิดเบิกบุญเม่อหนูอ่อยู่ไม่ได้ซ่อมมูไม่ได้ซ่อมมูื่อเงินมังนี่บอกตงซ่อมเนาะเอามาให้เรียบร้อยพี่้องไงซําซีกินบาทนี้เนาะเออมีแต่มูซ่อมบาทนี้เด้เออพี่งไงมอนจะจ้อย เนาะเวลาเอามาให้แบบนี้มีลูกหลานเพิ่นมาขอมาอย่างอยู่บ่บ่เลยหายเลยเราบอกกันบ่เลยแล้วคนปัจจันทร์คนเลยคนบ้านชออะไรบ่บ่บ่ทางเมย์เพิ่นฝากมาถามว่ามีน้องน้อยมีลูกมีหลานมาขอมาอย่างน้ำอยู่บ่ไม่มีเลยผมมีบ่ยันบ่เพี่น้องไงเนาะเย็นว่ามีเพื่นมา ขอมาอย่างกินน้ำเกอขั้นว่าเพิ่นเพ่เเพ่ามือเป่าบุญชีวิตท่านดำโม่ละเขาอืมเป่กไปมูน้ำเพิ่นเออมูสินมูบุญน้ำที่น้อเออแม่แล้วไปองไเนาะเขากินน้ำทานน้ำเนาะแม่ เอาบารนี้กับโอยากไกลจากเจ้าเวลานันบาร์เมาซะแล้วเดี๋ยวบารนี้เด้อเวเด้อพอเด้อมือหนามือในสิมาเยี่ยมใหม่เห็นมาใหม่เลยมาอยู่เลยเลยโดยอ่ามัเยี่ยมเลยหม่อมเลยโดยสิพาลูกสาวเพิ่นไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบารนี้เพิ่นเพิ่งคุณแล้ว ที่เข้าไปใน,ในเมืองคนละหาชื่อของผากของตอน <S 2> <S 2> ้นกมื่อได้รถชอตเลยอยากเล่นกระขายเร็วเลยโดย,ยดดเอาพี่น้องไงทา้งอาจารย์กาศิขอจบคลิปเอ่อพ่อมกับพ,พู้ตู้เพิ่นเลยมื้อนี้เนาะพียงเนาะกัขอบุญขอบคุณปรดสุขสุขชนนําพี่น้องไ้ที่เข้ามาครับมาชมแล้วก็คอมเมนต์เข้ามามื้อนี้มาขอพรอจากผู้ตู่ยืนยืนเพิงเง่นพี่น้องเนาะพู้ตู้ปุ่นเนาะพอเนาะอาจารย์บุญบุญอาจารย์บุญปุ่น อาจารย์ปุ้นอาจารย์ปุ้น <c oughs> ปุ้นเนาะพี่ังเนาะอ,อ,อ,อ่าก็ขอให้เอฟซีพญ่ยังจะดีวัดสุขูสุขนเนาะอ่าชีแน่ๆก็คือ ให้ทางเมยน้อยกับพอมอนเพิ่นพี่น้องเยเนาะให้ยูดีมีแห้งให้มันให้ยืนพี่น้องเยเนาะให้มีแต่ความสุขสุขกายสุขใจเนาะตลอดปีเดิตลอดไปอยู่เป็นโฮมพ่อโฮมไสให้แก่พ่อตู้เพิ่นนอกเด้อนาะให้ลูก้หลานตลอดไปเด้อเนาะให้มันให้ยืนวัสดุสุดคนนำเนาะในตู้่อตู้ขึ้นกันเด้อเมื่อป้าเด้นเด้อปานีโดยสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องไงเอาเอาไว no. ้เด้อเอาไว้กินเด้อตัวนี้เด้อนุ่งลาบซ้นพี่น้องไงเซ็บแซ็บเน่าบาตูลูดูลูกินแล้วบาตูบาตูอ้าไปก่อนไปก่อนเด้อบายบายเด้อพ่อเด้อสบายดีสบายดีเนาะไปพี่น้องไง